คุณเชื่อไหมว่าไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณจะอยู่จุดไหนก็ตาม คุณสามารถโกงโชคชะตา เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยให้ได้มาซึ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณอยากโกงโชคชะตา จงกำมือซะ แต่ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตย่ำอยู่กับที่จงแบมือ คุณจะเข้าใจความหมายนี้และสามารถโกงโชคชะตาได้ ก็ต่อเมื่อฟังเรื่องราวนี้จบ ชาวยิวเป็นชนชาติที่ฉลาดจนได้ฉายาว่านักธุรกิจมือหนึ่งของโลก พวกเขามักคิดว่าหากคนเราเนี่ยมีมุมมองต่อบางสิ่งที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันไปด้วยเช่นกัน ในคัมภีร์ทัลมุดคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวยิว มีเรื่องการโกงโชคชะตาเขียนเอาไว้ด้วย ในเช้าวันหนึ่งมีกบอยู่ 3 ตัว พวกมันพลัดตกเนี่ยลงไปในถังน้ำนมนะฮะ กบตัวแรกเนี่ยพูดว่านี่คือเจตจำนงของพระเจ้า ฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้ว ดังนั้นเจ้ากบตัวนี้มันจึงหุบขานะฮะ แล้วไม่ยอมขยับไปไหนรอคอยนิ่งๆอยู่แบบนั้น ในที่สุดมันก็ตายจากลงไป เพราะว่าขาดสารอาหารนั่นเอง ส่วนกบตัวที่2นะฮะพูดว่าในเนี้ยลึกมากเลยคงจะหมดหวังที่จะได้ออกไปแล้วล่ะทำไมฉันถึงซวยตกลงมาในถังน้ำนมนี้ได้นะ และสุดท้ายมันจึงค่อยๆตายลงอย่างช้าๆด้วยความสิ้นหวังนั่นเอง และกบตัวที่3ครับ มันพูดว่าถึงจะตกลงมาในถังนม แต่ขาหลังของมันเนี่ยยังสามารถขยับได้ มันถามตัวเองว่ามันจะออกไปจากถังนี้ได้อย่างไรกันนะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่ากบตัวนี้มันแตกต่างจากกบ2ตัวแรก ที่มันพยายามจะกระโดดจะว่ายไปมาอยู่ในถัง เพื่อที่จะหาทางออกจากถังนี้ให้ได้ มันทำแบบนี้วนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนผ่านไปหลายชั่วโมง ในช่วงวินาทีหนึ่งเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าขาหลังของมันเนี่ยไปสัมผัสกับก้อนอะไรแข็งๆบางอย่างเข้า ไอ้ก้อนแข็งๆนั้นก็คือเนย ที่เกิดจากการที่มันกระโดดไปมาแล้วว่ายวนอยู่ในถังน้ำนมนั่นแหละฮะจนเกิดการกวนนมจนตกตะกอนกลายเป็นเนยในสุด กบตัวนี้จึงไม่รอช้านะฮะใช้เนยอันนั้นน่ะแข็งๆเป็นแท่นเหยียบครับแล้วกระโดดออกไปจากถังน้ำนมนั้นได้สำเร็จ หากเปรียบเทียบกันแล้วกบตัวที่3ก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคนรวย ส่วนกบที่เหลืออีก2ตัวก็เปรียบเสมือนตัวแทนของคนที่ย่ำอยู่กับที่ยอมแพ้ในโชคชะตามีชีวิตที่ถอยหลังลงไปเรื่อยๆ